สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้เดี๋ยวบอลจะมาตกปลานะ นี่ครับน้ำกำลังลงแต่ว่าระดับน้ำยังอยู่เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกบนสะพานนี้ครับไปดูครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ มาคนเดียวครับวันนี้ ไปครับช่วงนี้ก็ ลมแรงนะ ไปครับวันนี้บอลเอาเหยื่อมา ก็จะ มีแถวแต่กุ้งครับวันนี้กุ้งอย่างสดๆเลย กุ้งที่บอลไปจับมาเองนี่ ไปครับเดี๋ยวไปตกกันวันนี้บอลจะตกด้วยเบ็ดราวครับหรือว่าเบ็ดงู โอเคไปครับเดี๋ยวเราไปผูกเบ็ดกันบนสะพาน ไปครับเดิน โอ้ทางเขาขึ้นมาตรงนี้ล่ะ แต่บอลจะตกโยนไปข้างหน้าตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวบอลจะให้ดูครับว่ามีนกมาทำรังอยู่ นี่เป็นลอบที่เขาวางปลาหมึกนะครับนี่มาดูมาดู นี่นกทำรังอยู่ นะ มีตัวด้วยครับนั่น ปากนก ตาใจบอกว่านกกำลังไข่อยู่ครับ น่าจะมีลูก โอเคครับมา เรามาผูกเบ็ดกันดีกว่า นี่ครับวันนี้เดี๋ยวบอลจะใช้เบ็ดราวเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสอง ใช้สามตัวพอ โอเคครับบอลขออนุญาตผูกเบ็ดแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาโยนกัน นี่ครับบอลผูกเสร็จแล้วมีผีคนหนึ่งครับบอกว่า ให้บอลตัดไอ้ค้นที่ว่า ยาวๆตรงนี้ออกหน่อยครับ จะทำให้ปลากินดีกว่าเดิมนะมาลองดูครับ ตัดออก คีบออก ประมาณนี้ นี่ครับ ตัดได้หมดเลยสามอัน คีบออก ใส่เหยื่อครับมา โอ้โหกุ้งสดๆเลยนะ กินน้ำจิ้มร้อยเลยนี่ ตกปลาก่อนครับ แกงส้มก็อร่อยนะกุ้งเนี้ย ตัวหนึ่งได้สามชิ้น พอดีเลย โอเคครับไปโยน บรรโยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้น มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงครับ อุ้ยดึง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  รออีกที อู้ ติดแล้วหรือเปล่า ไม่ติด ไม่ติดครับ เยื่อให้ไปอัน ทีนี้น่าจะติดแล้วครับบนวะ ติดแล้วหรือเปล่า อู้ติดแล้วสองตัวเลย สองตัวเลย จุดดำกับป่าซ้ายครับ โอ้โห สองตัวเลยครับ ป่าทรายบนเอานะแต่ว่าจุดดำบนจะปล่อยครับมันเล็กไป นี่ป่าทรายกินได้ จุดดำนี่ตัวเล็กไป ปล่อยนะ ติดทีเดียวสองตัวเลย อืม ปล่อย ป่าทรายเอาครับกินได้ กินเยื่อหมดเลย ใส่เพิ่มไปครับ อาจจะ ไม่หมดดีครับเลือกเลือกกันมานิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มนะ ปลาทรายชอบครับกุ้งนี่ เลือกกันมาอย่างละนิดครับ โอเคโยนก่อน อืม ปลาอะไรอ่ะ โอ้โห ลูกวี่ โอ้โหลูกวี่ ลูกวี่มากิน จับไปก่อนครับกินเยอะดีนะ มาครับโยน ลองดูใกล้ๆบ้าง อู้ติดแล้วปลาอะไรอ่ะ อุ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแก อู้ ตัวใช้ได้เลย อืมอุ้ย นี่ครับ โอเคเก็บก่อน มาโยนอีก อุ้ยติดแล้ว ติดแล้วอุ้ยหางเลี่ยม หางเลี่ยมอีกตัวครับ อืม เก็บก่อน อืมติดปะวะไม่ติด นี่ติดแล้วมั้งติดแล้วครับปลาอะไรอ่ะ โอ้หางเลี่ยมตัวใหญ่เลย อุ้ยลุด โอ้โหลุดไปแล้ว อุ้ยลุดไปเลย โหติดมานิดเดียว โอ้โหลุดเลย เอาไหมครับเอาไหม มาครับโยนไม่เสียดายมาก ลุดไปเฉยเลย ตัวใหญ่ด้วยครับหางเลี่ยมเมื่อกี้ นี่นี่ตอดอีกแล้ว ปึ๊บมาดิ มาดิติดแล้วปลาได้อะเอ้าลุด กัดเหยื่อจะแบบ เกือบลุดเลยครับ ใช่กันไปไหมกัน มา เอาจริงแล้วทีนี้ อุ้ยติดแล้วปลาเลยอะ ดึงไปเลย อู้ปลาทราย ปลาทรายปลาทราย อู้ โอ้โห โอเคครับบอลเก็บก้อนเดี๋ยวรุดเหลา นี่จับไปเลยเก็บก้อนครับ มาครับหยุดไหม อุ้ยดึงไปอีกแล้วปลาอะไรอ่ะ อู้จุดดำตัวใหญ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รุด นี่ครับ โหได้จุดดำตัวใหญ่เลย นี่ ติดมานิดเดียวเอง เก็บก้อนครับ นี่ครับที่ได้โอ้โหรุดไปตัวหนึ่งหางหางเลี่ยมแบบนี้ครับแบบตัวนี้ ตัวใหญ่เลยรุดไป โอเคครับมาตกต่อ นี่ปลาอะไรอ่ะ โอ้โห ลูกปลาตาข้าว ไม่ใช่ครับ ลูกปลาได้แล้วครับนี่อย่าเอาบอกบอลแล้วบอลลืม อยู่มันปลาลูกหึ่งเลย เอาครับกินได้ ตัวมันก็จะไม่ข่อยใหญ่ครับอยู่ประมาณนี้แหละ เอาไปนะ มาครับโยนไหม น่าจะหมดเหยื่ออุ้ยติดแล้ว อุ้ย ติดเฉย หางเลี่ยม โอ้โห หางเลี่ยมหางเลี่ยม โอเคครับเก็บก่อน อุ้ยดึงไปเลยปลาอะไรตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สองตัว ตัวใหญ่ตัวนึง อู้ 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 อุ้ยดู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 มันได้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก เก็บจับก่อนอู้เต็มฝ่ามือเลย อู้แทงบอลด้วยเลือดออก อุ้ย เย้ยเย้ยเย้ย อุ้ย ปลาลูกอึ้งตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยเย้ยได้ตัวเล็กมาตัวนึงโอ้โหเลือดออกด้วย โอเคครับบอลเก็บก่อน เย้ยครับดูฝ่ามือ นี่ครับบอลปลดแล้วเอาใส่ทุ่งเลยครับ <laughs> ใหญ่เกิน แต่มันจะเด่นออกจากทั่งครับ แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งครับสองตัวเลยนี่เดี๋ยวปลดก่อน ได้เลือดด้วย มาครับโยนไหม โอ้โหสนุกเลยวันนี้ เหยื่อจะหมดแล้ว มาคูกันเลยเป้าครับ ข้ออีกตัว โอ้ดินแรงมากติดอีกตัวครับปลาได้อ่ะ โอ้โห จุดดำครับ จุดดำตัวเล็ก ปล่อยนะ ให้มันโตอีกครับจุดดำนี้ยังโตได้อีกอุ้ย ไป มาครับโยนไหม ต่ออีกแล้ว ต่ออีกแล้วติดอีกแล้วปลาได้อ่ะ อู้ปลาแนบอีก ตัวนี้เล็กไป เล็กไปครับ ปกติก็กินได้แล้วนะแต่ว่าบนไม่เอา มันเล็กไป ไป นี่ตัวยุ้ย โอ้โหวันนี้ได้ตัวใหญ่เดี๋ยวบนจะปล่อยปลานี่ครับ ลูกวี่ เปลี่ยนสีแล้วครับดู ลูกวี่ กลายเป็นสีเข้มละ ไปครับปล่อยก่อน ไม่เอาแต่ชอบมากินเหยื่อมากเลย ไป โอ้ได้หลายตัวครับวันนี้ ลุดไปด้วยลุดไปสองตัว สองตัวหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิด ได้ตัวเย่มาตัวนึงนี่ มันอีกข้างใน อู้ ใช้ได้เลยครับวันนี้ นี่ครับป้าโอ้โหทำเสร็จแล้ว นี่ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนี่ ทำแล้วครับเดี๋ยวบันจะทอดนะครับแล้วก็ทำเป็นสามรส ปลาราดพริก หรือปลาได้ครับเขาเรียกน้ำหวานหวาน โอเคครับนี่คือวัตถุดิบที่บันต้องใช้นะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียก แล้วก็ต้นหอมขึ้นชาย พริก กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ หอมใหญ่ครับ โอเคนะเดี๋ยวบันจะถอดปลาก่อนครับอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำแล้วก็ราดบนตัวปลานะ เดี๋ยวบันเอาปลาใส่นี่ แล้วก็ใส่เกลือครับผงชูรสครับ เอาไปทอด มาครับ ชูรส เกลือ โอเคครับเดี๋ยวบอลคลุกให้ข้าวกันเพราะว่าเดี๋ยวบอลจะทำน้ำไอ้นี่ราดไปข้างบนอีกครับมันก็จะมีรสชาติอีกนะ อันนี้ไม่ต้องเอาเค็มมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทอดกัน ร้อนแล้ว ลงเลยครับ นี่ครับบนหั่นผักไว้แล้ว มะเขือเทศหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมขึ้นฉ่าย แล้วก็พริกกับกระเทียมครับ ปลาทอดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันครับ อืมน่ากิน เปิดแก๊สแล้วครับ ใส่น้ำมัน พริกกับกระเทียมครับ ผัดให้หอมก่อนนะ ใส่หัวหอมกับ มะเขือเทศลงไปครับ ผัดผัด ใส่น้ำครับเนี่ย นี่ครับใส่น้ำ ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน น้ำมะขามเปียก หนึ่ง สองช้อนครับกำลังช่วย น้ำมาใส่อีก ใส่น้ำชุบไปด้วยครับเอา แหลงแก๊สอีกทีครับ ปรุงรส น้ำตาลปี๊บครับ ประมาณนี้ใส่ลงไปก่อน ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ น้ำปลา ผงชูรส โอเค เดี๋ยวก็ชิมรสดูครับแล้วก็ใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะ ชิมดู อืมต้อง ใส่ว่านนี้ครับยังไม่ว่าน เดี๋ยวนี้บนคอใส่น้ำตาลทรายครับ ผสมลงไป โอเค มาครับบนใส่ ขึ้นฉ่ายครับต้นหอมลงไปเลย อาจจะมืดหน่อยครับ โอเคครับเสร็จแล้ว น่ากินมากเลย โอ้โหเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับโอ้โห น่ากินมาก โอเคครับไปละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ไปกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย